ครับสวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ วันนี้รายการธรรมะธรรมชาติมาดูบรรยากาศ on the beach วันนี้มีคนตกปลาเยอะมากครับ แน่ๆมีทุกที่เลยครับ <coughs> ก็นำบรรยากาศตอน หลังจากที่ไลฟ์สดเนาะไลฟ์สดมาก็ตอนนี้ก็ประมาณจะ 10 โมงแต่วันนี้ทะเลสวยครับ น้ำใสน่าว่ายครับแต่ว่ามันอากาศยังเย็นอยู่ครับ เราคงไม่สามารถว่ายน้ำได้ตอนนี้นะครับ ก็นำบรรยากาศน้ำเย็นๆมาฝากแต่เมื่อวานน้ำมันไม่ใสอย่างงี้ครับเมื่อวานน้ำขุ่น ซีวีดเยอะครับแต่วันนี้ครับ น้ำใสแล้วก็ มีคนมาตกปลาเยอะมากครับข้างหน้าก็มีข้างหลังก็มีครับ <chuckles> ก็นำบรรยากาศ นำเสียงคลื่นไปฝากครับ <chuckles> หลังจากที่ได้รับข่าวดีว่าลูกของหลานสาวน้องแพรครับ เป็นลูกของน้องคุณแจ๋วครับ <chuckles> เป็นลูกของหลานสาวสอบได้โครงการ IEP ที่โรงเรียนเศรษฐบุตรบำเพ็ญครับโรงเรียนเศรษฐบุตรบำเพ็ญผมก็เคยสอนเนาะ เคยสอน ตอนนั้นเป็นอัตราจ้างมั้งครับ ได้สอนภาษาญี่ปุ่นด้วยนะ <chuckles> ได้สอนภาษาญี่ปุ่นที่โรงเรียนเศรษฐบุตรบำเพ็ญด้วย แล้วก็ หลังจากนั้นก็ น่าจะสอบบรรจุมั้งครับในขณะที่ไปสอบบรรจุ ก็เลยออกจากโรงเรียนเศรษฐบุตรบำเพ็ญไม่ อ๋อออกจากโรงเรียนเศรษฐบุตรบำเพ็ญไปอยู่โรงเรียนเจริญพัฒนาบริหารธุรกิจ แล้วจากโรงเรียนบริหารธุรกิจไป สอบบรรจุในขณะที่รอบรรจุก็เลยไปอยู่โรงเรียน เตรียมในครับ เตรียมนอมครับก็เลยไป เตรียมนอม แล้วก็ ไปที่โรงเรียนราชดำรินะครับ วันนี้รายการธรรมะธรรมชาติก็นำบรรยากาศ on the beach ที่คนมาตกปลา แล้ว อากาศเย็นครับ อากาศเย็นแล้วก็ มันเหมือนจะมีแดดครับเหมือนมีแดดเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาแดดไปเดี๋ยวก็มา <chuckles> ครับวันนี้รายการธรรมะธรรมชาติก็ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ตอนนี้รายการธรรมะธรรมชาติก็ยังพบกันประจำนะครับ ก็ทุก2 ทุ่มที่เมืองไทยที่นี่ก็3 โมง 8 9 โมงเช้าครับ วันที่2เนาะ2 3 4 5 6 7 8 9นู่นแหละวันที่9เราถึงจะไม่ได้เจอกันเนาะช่วงนี้เราก็จะเจอกัน ตอนนี้ก็ประชาสัมพันธ์ครับประชาสัมพันธ์ว่าหลวงพ่อจรัญทักขิณาโย ท่านกลับจาก วัดหลวงขุนวินนะครับที่เชียงใหม่ท่านก็มาที่ธรรมสถานเดือนเต็มดวงเนาะท่านก็ได้มาแสดงธรรมก็ ประชาสัมพันธ์ให้กัลยาณมิตรทุกท่านญาติธรรมทุกคนนะครับเข้าไปฟังการแสดงธรรมของท่านผ่านช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับก็ประชาสัมพันธ์ทุกคนครับสวัสดีครับ